<laughs> น่ารักน่ารักดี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  ขอบคุณดารารัตด้วยนะครับ2 เดือนแล้วอยู่ด้วยกันมานานๆนะครับ หาเรื่องคุย <laughs> ผมต้องถามว่า ถ้าสมมติผมถามทุกคนว่า ทุกคนชอบ ตัวโทนี่ตรงไหน หรือตัวผมตรงไหน ได้ไหม แล้วทุกคนอยากได้ความรักแบบไหนในชีวิตตัวเอง หรือความรักที่ฝันไว้ เป็นแบบไหนอะ
GIVS babe GIVS baby คิดถึงวันเก่าๆวันที่ฉันและเธอนั่งมองพระจันทร์ในค่ำคืนที่แพรวๆแสงดาวมากมายบนนภาพร้อมกับแสงเครื่องบินที่ลอยมา ยามค่ำคืนที่หนาวเย็น แต่ก่อนใจไม่อยู่ในอ้อมกอด
อืม พี่สมาธิใจดีมากขอบคุณมากจริงนะครับพี่แล้ว
นับจากช่วงเวลา ที่ฉันไม่อยากปล่อยผ่านไป
ที่ช่วยน้องผม ขอบคุณจริงๆครับจากใจขอบคุณแทนน้องมาด้วย
อยากให้มันคงเดิมแบบนี้ อยากให้วันเวลาจากนี้ มีแค่เธอเดินไปกับฉันครองรักกัน
ชอบตอนสาวเยอะครับ
ในฝัน
มาถึงตอนนี้ก็ยังชอบเพราะสาวเยอะอยู่ ไม่ใช่สาวในเกมแต่เป็นสาวในแชทถูกปะ
ฝัน
ไอพี่พูดถูกปะ
เมื่อนิทานในฝัน เมื่อนิทานในฝัน นิทานในฝันแสงตะวัน ค่อยๆเคลื่อนมา ทับจันทรา เลือนหายไป เป็นสัญญา ของวันใหม่
รีคิวความรักช่วงนี้หน่อยค่ะ
ทำให้เริ่มกังวล
ว่าถึงผมเหรอ
ว่าถ้าวันหนึ่งเธอและฉันมีอันต้องแยกทางจากกัน
ความรักช่วงนี้เหรอครับ
ฉันก็คงไม่ลืมจะรอจนเธอกลับมาหา
ความรักช่วงนี้ของผมก็คงเป็นคุณแหละมั้ง
อย่านะเลยเธอหายไปคงอยู่ไม่ไหวจากนี้ฉัน
ถ้า
ทำเพื่อ
สมมติรีวิวว่าสมมติถ้าคนที่เป็นแฟนผมแล้วผมอยากให้อะไรเขาใช่ปะ
ซิบข้างหูแล้วบอกว่าไม่หนีไปไหนนะ
ผมอยากให้เขามีความสุขอะ
ฉันเข้ามา
ในที่ที่แบบว่ามีผมอยู่ด้วย
แล้วบอกฉันว่า
หรือตอนที่ผมอยู่ตรงไหนแล้วเขาก็มีความสุขที่มีผมอะ
อยากให้วันเวลาจากนี้มีแค่เธอเดินไป กับฉันครองรักกันเหมือนนิทานในฝัน
ไม่รู้ดิ ผมว่าผมอาจจะตั้งความหวังมากไปมั้ง
นิทานใน
แต่ผมมั่นใจว่าผมเป็นคนหวงอะ
เหมือนนิทานในฝัน
ถ้าเขาเป็นแฟนผมก็ต้องปวดหัวหน่อย
เหมือนนิทาน
ผมหวงหมดเลยครับ หวงหมดเลยอะที่เป็นแฟนผม
นิทานในฝัน
แค่ฝันยังห้ามฝันถึงคนอื่นเลย ใช่ก็บอกแล้วถ้าเปรียบเทียบว่า ความรักของผมเป็นแบบไหนก็คงเป็นแบบคุณตอนนี้มั้งครับ เพราะเวลาผมทำอะไร ผมเป็นอะไรอะไรเงี้ย เพราะคุณเคยอยู่ข้างผมไง ตอนนี้อยู่กับอาจารย์กฤษนะ
ฉันแค่ทุกทีที่เธอสบสายตา มันหมายความว่ายังไงนะเธอ ฉันก็ในทุกเพลงที่เธอให้มา ใช่ไหมเป็นเธอจริง
สร้างความสุขให้คนอื่นอย่าลืมพักผ่อนนะพี่ใช่เดือนนี้ผม stream เยอะมากเลยนะ
ๆหัวใจฉัน ชอบเธอมาตลอด แต่เธอ ยังไม่พร้อม ฉันยังรอเธอไว้ แสงเดือนข้างบนฟ้า
จะเจ็บมีคนติดต่อช่องไหนครับ
ไม่อาจคว้า
กดรับบัตรคิวเลยครับเยอะมาก
แสงเดือนจันทรา ช่างงดงามเลยนะเธอใจของเธอมีใครหรือยัง
ขอบคุณณัฐพงษ์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
และกันเจ็บช้ำหรือใจมากพอ
ใช่ผมว่าความรักของผม
ที่ฉันก่อนนี้ให้เธอคนเดียว ใจนี้เธอคนเดียวยิ้มนี้เธอคนเดียวเสียใจมาทันใดเป็นกำลังใจให้แค่เธอคนเดียวชอบแค่เธอคนเดียวแม้ทางจะคดเคี้ยว
ถ้าคนเป็นแฟนผมผมก็น่าจะฟัดทั้งวันมั้งครับ ผมติดแฟนอะ
ว่างไปหาไว้เจอกันนะห้ามไป
แต่ผมมีพี่ๆที่เข้าใจไง ถ้าสมมติผมติดแฟนอะ พี่ๆก็จะเข้าใจว่า ผมนานๆทีมีแฟนอะไรเงี้ย พี่ๆผมก็รักผมมาก
แค่เธอคนเดียว แสงเดือนข้างบนฟ้า
แต่ยังไม่มี
ไม่อาจคว้าเพราะไกลหรือเปล่า
มีแต่คนบอกว่าอิจฉาแฟนผมจังใช่ปะถ้าผมมี ผมก็อยากให้เขารู้สึกว่าอิจฉาเหมือนกันนะ ผมอยากให้ ผมอยากให้เขารู้สึกเหมือนพวกคุณรู้สึกอะ น่าจะดีมากเลย
ฉันสั่น เพ้อละเมอถึงเธอทุกวัน ยังจำทุกคำที่เธอบอกก่อนนอนใจของเธอมีใครหรือยังให้ฉันบรรเทาความเศร้าและกันเจ็บช้ำหัวใจมากพอหรือยังเพื่อพักที่ฉัน
เดี๋ยวมาครับมาไปจัดตรงนี้กันครับได้ครับตั้งใจจัดนะไม่ต้องเอาไปเยอะหรอก หยอกหยอกเอาไปทั้งที่ต้องใช้นะแล้วก็ไปยืมเพื่อนเอา อย่าลืมทำการบ้านกันด้วยครับพรุ่งนี้ไม่เรียนนะ ดีครับโอ้แต่ผมว่ารู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าผมอายุ23แต่ผมรู้สึกว่าผมเข้าใจความรักมากเลย หรือผมอาจจะแบบว่า คิดไปเองว่าผมตั้งเข้าใจก็ได้นะ ใช่ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ผมอยากฟังเพลงตำรารักอะแต่น่าจะโดนลิขสิทธิ์ไม่เป็นไร
You freaking sexy, you make me crazy 'cause I with you lady.
ต้องมีคนบอกว่า
เธอทำให้ฉัน
จริงๆอ่ะมีช่วงหนึงที่ผมรู้สึกเกเรมากแล้วก็
ฉันมันเลิก
รู้สึกว่าผมอ่ะ จริงๆผมเป็นคนคิดเยอะมากอ่ะทุกๆเรื่องเลย
คุยมันทำให้ฉันโคตรมีความสุขเรื่องที่เราได้คุยประจำมันทำให้ยิ้มไม่หุบตอนที่เราได้เจอกับเธอมันทำให้ฉัน
ผมเป็นคนคิดมากกับทุกๆเรื่องจริงนะ
เองเสมอแต่ฉันนั้นชอบก็ไป
แล้วผมก็รู้สึกว่า ผมอยากใช้ชีวิตแบบไม่ต้องคิดอะไรบ้าง
อยากจะอ่านจิตใจของเธอว่าเธออยาก
ตอนนี้ผมกำลังหัดอยู่ครับ
แต่ว่าทุกการกระทำมัน
ถ้าผมทำได้ผมจะมาบอกทุกคนนะ
ที่หน้าแดงตาตี
โอเคปะ
กว้างก็เพราะ You're so cute ตามตำรารัก
กินอกหักแน่ๆเลยใช่ไหมครับหมายถึงผมเหรอ
เจอเธอ You're my boo and I am
ผมอกหักไหม
Look into
ส่วนใหญ่ผม
ก็รู้ฉันเขินเธอแต่จากนี้ไม่รู้ยังไงต่อ
ส่วนใหญ่ผมเป็นคนหักอกเขามากกว่า
หรือว่าควรไปต่อแต่สุดท้ายฉันยังคงไปต่อเรื่องแค่นี้มันไม่เป็นไรหรอกแค่ฉันเขินฉันที
พี่บอลเคยรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอสำหรับความรักไหม
เคยฉัน
เคยรู้สึกนะครับ
ถ้าฉัน
เคยดีพอสำหรับความรักไหมไม่เคยรู้สึกแบบนั้นแต่
ถ้าฉันเคย
รู้สึกว่าดีพอดีไม่พอสำหรับใครคนนั้นมากกว่า
หวอยนี่ รักคุณนะเป็นภาษาจีนเธอเองไม่กินของทอดเพราะว่าเธอชอบอาหารลีนแต่ฉันจะพาไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วต่อกันด้วยอาหารจีนอยากจะกินอะไรหากคนน่ารักฉันพร้อมจะไปให้หมดฉันทำทั้งเรื่องเธอมีใจแล้วเธอล่ะมีไหมตลอดเวลาที่ผ่านมาหลักมันดีไหม
คือ ผมไม่ใช่เรื่องหักอกหรอกแต่มัน
เธอไปนานกว่านี้
บางทีมันมีหลายๆเรื่องที่ทำให้มันไปไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
สีเอา Hey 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 hey
เหนื่อยความรักอะ
ฉันก็คงไม่ลืมเธอไปอยู่ดี ช่วงเวลาที่ดีแบบนี้โอ้ baby ฉันอยากจะอยู่กับฉันตลอดไป ตามตำรารัก เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ฉันได้เจอเธอ You are my boo
ตอนนี้กิ้นมีความรักแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
Look into my eyes
ความรักเหรอครับต้องบอกก่อนว่าผมอะเป็นคนไม่ได้ปิดตัว
รู้ยังไงต่อฉันควรพักหรือว่า
คือผมอะถ้าสมมติมีคนเข้ามา ผมก็คุย
ไปต่อเรื่องแค่
แต่ถ้าสมมติวันไหนที่ผมรู้สึกว่าผมมีคนคุยแล้ว
ฉันที
ถึงจะยังไม่ใช่แฟนอะ
เธอช่วยเคยฉันที
ผมก็รู้สึกว่า ผมก็จะคุยกับคนคนนั้นคนเดียว
เธอช่วยเคย
ม้าเมินหนูไม่ได้เมินพี่อาบอลแต่บางทีมันอ่านไม่ทันค่ะ คือไม่ใช่ว่า เราแบบเอ้ยเราหยิ่งหรือไม่คุยแต่ ผมรู้สึกว่าเวลาที่คุยแล้วให้ความหวังใครมันไม่อยากให้ทุกคนมีความหวัง เพราะผมเคยเป็นคนที่แบบนั้นมาก่อน มาไม่อ่านหนูแชทหนูเรียนมาแล้วก็บอกแล้วว่าบางทีมันอ่านไม่ทันไง แล้วถ้าผมชอบพี่บอลจะขอคุยได้ไหมครับเดี๋ยวมาหาพี่ได้เลยน้องน้องเลิฟ เดี๋ยวมานอนด้วยกันเลยค่ะ
แค่อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจลองหลับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหนปลดปล่อยความเหงาช้าช้า
หาได้ที่ไหน
หายใจที่มี
ผู้ชายแบบผมเหรอ
และก็จะ
ผมว่าผู้ชายแบบผมก็มีนะ
นั้นพร้อม
มีเยอะด้วย
เธอ เหงาหัวใจ
แต่แค่บางทีคนอาจจะยังไม่เจอไง
หนาวข้างกายรู้สึกปวดร้าวจะมันคิดล่องลอยออกไปแสนไกล
ก็อย่างที่ผมเคยคิดตอนเด็กๆจริงๆนะตอนที่แบบว่า ยังไม่มีความคิดเรื่องความรักอะ
รู้สึกแบบนี้
ก็คงคิดว่าการมีแฟนเยอะเปลี่ยนแฟนบ่อยๆอะ แม่งเท่
เธอสบายใจลองหลับ
แต่ผมเคยเจอหนึ่งมาก็ผมก็เคยคิดตามว่าการที่มีแฟนเยอะๆอะไม่ได้เท่
ช้าช้า
แต่การที่ดูแลใครสักคนได้นานๆอะมันเท่กว่า
และก็จะ
ผมก็เลยคิดอย่างนั้นมาตลอด
ฉันนั้นพร้อมยืนอยู่ข้างเธอ
ใช่ผู้ชายแบบผมมีคนเดียวจริงด้วยผู้ชายแบบผมมีคนเดียวแต่ผู้ชายความคิดแบบผมมันอาจจะมีหลายคนแต่ อาจจะไม่เจอเฉย
อ๋อเพลงของผมถ้าเธอได้ฟังก็อาจจะชอบนะและถ้าเธอยืนยันถ้าไปด้วยกันก็อาจจะรอดนะลองจับใจความให้ดีเรื่องทั้งหมดจึงคือผมพร้อมจะผ่านเรื่องราวต่างๆและพยุงจูงมืออ๋อไม่ได้วิเศษวิโสบินสูงเหมือนวิหกจะพาเธอผ่านวิกฤตที่วิจิตตาและอีก10 บาร์เธอก็คงฟังไม่จบผมมันเป็นคนตลกตลอดงานจะมีแต่ความจริงใจที่ให้เธอไปตลอดจะบอกอีกสักครั้งอีกสัก
มาถ้าแฟนมาเป็นประจำเดือนมาให้ดูแลเขาไงเหรอคะ
underground ฟังเ
ผมว่าการดูแลคนมีประจำเดือนนะครับ บอกแบบอายเหมือนกันนะ ก็คงถามแฟนมั้งครับว่าอยากได้อะไร แต่ผมก็คงอยากให้ก็อยากดูแลเขาแหละครับแต่ การที่เป็นแฟนเขา ผมว่าเขาดูแลตัวเองได้ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากดูแลเขานะ แต่เวลาผู้หญิงเป็นแบบนั้นอะเขาก็ดูแลตัวเองได้อะ แล้วก่อนที่จะมีผมเขาก็ผ่านมาได้ไง เข้าใจไหม แต่ตอนที่สมมติผมมีผมอยู่กับเขาผมก็คงอยากเอา ถุงน้ำอุ่นๆมาประคบท้องครับผมเคยเห็นเฉยๆนะไม่เคยทำ เพราะผมเคยเห็นว่ามันน่าจะดีที่สุด ไม่รู้เหมือนกัน ต้องบอกว่าผู้ชายที่มีความคิดแบบเดียวกันมีเยอะนะที่คิดแบบนี้แต่ผู้ชายที่คิดแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนไม่กล้าเข้าหาผู้หญิง ใช่ครับ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้าเข้าหาผู้หญิงหรอก เพราะคนที่แบบว่าอาจจะคิด อารมณ์แบบว่า เฮ้ย เราจะจีบเขาได้ไหมวะ ทำไมเขาถึงต้องมารักเราวะ เราดีพอสำหรับเขาแล้วเหรอวะ ประมาณนี้มากกว่า เข้าประเทศตอนไหนครับยังไม่รู้เลยครับว่าวันนี้ยังไงลองถามพี่เต้ก่อน ฮัลโหลพี่เต้ พี่เต้อยู่ว่ากัส
เออน่าจะไปนอนพี่4 ทุ่มมา
ทำไม4 ทุ่มเขามีอะไรอะ
ไม่แน่ใจเห็นบอกว่าจะมา4 ทุ่มแล้วก็ลากยาว24 ชั่วโมง
มา4 ทุ่มแล้วยาว24 ชั่วโมง
ใช่
ทำเชี่ยวะเนาะโอเคครับ
Channel switched.
พี่ชอบโดนจีบหรือเป็นคนจีบเองคะ
Sound muted.
พี่ชอบโดนจีบหรือมันจีบเองคะเหรอ
Sound resumed.
ดูโอเคไหมพี่เราอยู่กับโลกอนาคตไปไหนไม่ได้เลยน้อง พี่ชอบโดนจีบโดนจีบเองวะเหรอ แป๊บนึงนะครับขอถามพี่แบงค์แป๊บนึงนะ ขอคุยพี่แบงค์แป๊บนึงครับ
จะได้ความรู้และจะอ่านใจหนูและจะได้อะไรก็แอบห่วงเธอหน่อยแค่ไม่ยุ่งได้สักคือฉันว่าใครเธอรักฉันมัดเลย
ชอบเวลาเฮียยิ้ม
ชอบอะไร ขอบคุณครับ พี่ชอบโดนจีบหรือจีบเองคะ คำตอบนี้ยากมากเลย ผมชอบทั้งสองแบบ ตอบอย่างนี้แล้วกัน
คิดถึงพี่พลจังเลย
ถ้าวันนี้มีชิงธงแป๊บนึงนะครับ ผมขอถามก่อน
ดวงดาวพรางพราวไม่แค่เพียงเราสองอยู่ด้วยกันข้างกายนั่งที่เดียงฉันลองในตอนที่เธอไม่เหลือใครในคืนนี้ฉันพร้อมจะนอนด้วยกันข้างๆเธอไม่ใช่โหมดที่นอนฉันรู้ว่าเธออยู่เพียงคนเดียวเป็นคนเดียวที่ปลุกให้ลุกจากเตียงคืนนี้ฉันเพียง
ถ้าวันนี้มีชิงธงผมก็ต้องเข้าไป
ใจของฉันไม่เพียงแค่เธอ
ผมชอบผมชอบแต่ถ้าหมุนถ้าเลือกได้นะครับ ผมก็คงเลือกว่าผมอยากจีบเขามากกว่า
เธอมาอยู่ด้วยกันกับฉันอ๋อ คืนนี้เธอไม่ต้องโทรแค่เธอพูดบอกจะมาตัวฉันก็พร้อมไปรับเธอมาอ๋อ แค่เธอมาบอก
สมมุติว่าม้ามีแฟนเป็นผู้ชายม้าจะคิดยังไง ถ้าชอบถ้าชอบเขาก็คงไม่ติดอะไรครับ แต่เรื่องสมมุติก็คือสมมุติอะเนาะ หยุดไว้เลยว่าสมมุติ สเปคเหรอครับสเปคผมน่าจะเป็นตอนนี้น่าจะเป็น i9 3090ประมาณนี้มั้งครับ อ๋อ
อยู่ในใจของเธอได้ไหม Oh baby love ฉันทนไม่ไหว ขอมีเธอเพียงคนเดียวในคืนนี้ โปรดอยู่กับฉันนานๆได้ไหม Oh baby คิดถึงเธอไม่ไหวทุกคนก็รู้ว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน อยากอยู่ในใจของเธอได้ไหม Oh baby love ฉันทนไม่ไหว
แรงอยู่นะ เล่นเกมเล่นๆเนี่ย ขอบคุณสะสะมอนด้วยขอบคุณน้ำใสไอโบด้วยครับขอบคุณครับ มันก็มีหลายอย่างสเปคผมไม่ได้ fix ครับ แค่ผมรู้สึกว่าผมรักก็พอแล้ว แค่ผมขอรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ารักเขาแค่นั้นพอ เออ จริงๆเออเนี้ยได้คุยกับทุกคนแล้วรู้สึกว่า ฮ่าย ไม่ค่อยได้คุยกันแบบนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวทอน้ามาผมจะให้น้าช่วยเซ็ตไฟตั้งกล้องดีๆละ
Ooh, ooh,
ไอ้ต้องเป็นทุกคนถ้าสมมติให้เลือกว่าถ้าให้เลือกได้อย่างหนึ่งคือชอบคนที่เขาชอบเรากับคนที่เราชอบ เราชอบไหม แค่ความรักมันพอเหรอ สำหรับผมแค่ความรักมันพอครับ เพราะผมหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ แค่นั้นพอแล้ว ชอบคนที่เขาชอบเราเหรอครับแต่ทำไมทุกคนถึง เวลามีคนเข้ามาหา ทุกคนถึงไป บางทีที่ทุกคนสนใจคนอื่นอยู่แล้วมีคนเข้ามาหา ทุกคนก็จะเลือกคนที่เราสนใจดี ถูกไหม มันเป็นวัฏจักรมั้งครับ
85
เวลาที่มีบางคนที่เห็นค่าเราอะ เรามักจะไม่ค่อยเห็นค่าเขา เพราะเราจะรู้สึกว่าคนที่เขาชอบเราอะ ยังไงหันมาตอนไหนอะเขาก็ยังอยู่ที่เดิม คุณน่ะใจร้าย แต่ถ้าเป็นผมผมจะเลือกคนที่ผมชอบครับ ผมไม่รู้หรอกว่าคนที่ผมชอบแล้วผมจีบแล้วจะเป็นยังไงอะ หรือเขาจะรับรักผมหรือเปล่า แต่ผมกลัวที่จะไม่ได้ชอบเขามากกว่า
หนูเลือกคนที่เขาชอบเราตอนนี้จะ3 ปีแล้วค่ะ
มันก็อยู่ที่คนเลือกไง จริงผมก็รู้สึกว่า ผมว่าตอนเมื่อก่อนอ่ะผมเลือกคนที่เขาชอบเรา เพราะเรารู้สึกว่าคนคนเนี้ยจะไม่ทำร้ายเรา แต่พอโตขึ้น ผมรู้สึกว่าผมอยากจะชอบเขามากกว่าและทำให้เขาชอบเรา เออนั้นใครกันนะยังไม่ได้มีใครครับ ใช่ปะล่ะ ฟังใจดูใจร้ายแต่มันเรื่องจริงนะ เมื่อก่อนนะผมเป็นแบบนั้น เพราะผมรู้สึกว่า ผมอะกลัวความรัก คนที่เข้ามาผม รู้สึกว่าชอบผมผมก็จะคุย ชอบเขาแต่เขาไม่ชอบเราเลยมั้งก็นั่นแหละครับมันคือการอกหักไง ก็ต้องแบบนี้บ้าง สนุกกับความรัก ไม่อินความรักปะเนี่ยอยู่ไม่นะครับผมไม่เคยอินความรัก แต่ผมชอบพูดเรื่องความรักเพราะผมรู้สึกว่าผมอะรู้เรื่องพวกนี้ดีแต่จริงๆผมก็ไม่รู้ดี ผมเป็นที่ปรึกษาเรื่องความรักให้ทุกคนได้ แต่ผมเอาตัวรอดในความรักของตัวเองไม่ได้
ทนไม่ไหวต้องบอกว่าเธอน่ารักไปไหมถึงแผ่นดินไหวแต่ผมไม่ไหวใครมองเป็นต้องละลายคลายว่าใจมันสั่นไหวเพราะความน่ารักของเธอเกิน7ริกเตอร์เผลอทรงตัวไม่ไหว
ใช่ มันมีหลายผมมีหลายอย่างเลยอะ
ผมมันคงทนไม่ไหวช่วยด้วยครับแผ่นดินมันสะเทือนใครก็ได้ช่วยด้วยครับช่วยส่งสัญญาณเตือนว่ามีพายุลูกใหญ่เตรียมซัดหัวใจให้กระจุย
มันก็เหมือน มันก็มีเหมือนเขาเรียกตอนที่ผมเคยอ่านเจอคือมันคือคนบอกว่าความรักก็เหมือนสวนดอกไม้แหละครับ แต่สวนดอกไม้นั้นก็ต้องมีผึ้งบ้าง เพราะความรักมันหวาน ขอบคุณพระสะพรด้วยนะครับหนูเรียกคนที่เขาชอบเราจะ3 ปีแล้วอยู่ความรักนานๆนะคะ ขอให้ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ยั่งยืนนะ อวยพรให้อยู่กันไปนานๆแล้วกัน ไม่อวยพรว่าตลอดไป ไม่ใช่แช่งนะ โอเคไหม ขอบคุณน้องหยีด้วยครับ100 ดวงขอบคุณครับ เพราะคำว่าตลอดไปคนที่พูดอ่ะก็จากไปแล้วตลอดไป ก็ไปตลอดแหละ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสวนดอกไม้มา อ่าสวนดอกไม้มันก็คือหวานนี่ ความสวยไงความสวยของความรักไง ตัดแว่น ตัดแว่นโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า เหมือนจะโดนลิขสิทธิ์นะแต่ช่างมันเถอะ วันนี้นั่งคุยขนาดนี้แหละ โดนก็โดน อืม แล้วไปเจออะไรมาครับถึงน่ารักขนาดนี้ เจอพวกคุณเนี่ยครับ
ใกล้เธออีกแล้วและเป็นอย่างนี้ทุกครั้งไปเหมือนทุกอย่างรอบตัวเริ่มไม่ค่อยชัด
ติดแดงไม่ใช่ปัญหา
ใกล้เธอแบบนี้ไม่ค่อยดีเพราะฉัน ก็ยังดูไม่ออกว่าเธอคิดอย่างไร
ไม่ผมชอบความรักครับ
เธอยิ้มมา เวลาเธอทักทาย
ผมชอบเรื่องความรักเพราะผมรู้สึกเรื่องความรักอ่ะ
เวลาที่เธอ เล่าให้ฟัง
มันเปลี่ยนไปได้ทุกๆกาลเวลา
แต่ละวันมันดีหรือร้ายยิ่งเราได้ใกล้
ทุกช่วงเวลาความรักของเราจะเปลี่ยนไป
กัน ยิ่งทำให้ฉันคิดไปไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดแบบฉัน
เพราะการเปลี่ยนแปลงมันขึ้นอยู่ตามกาลเวลาไง
ไหม
เวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน
อยากจะมองให้ชัดชัดยิ่งกว่านี้
ชอบเวลาคุยแบบนี้จังก็ชอบเหมือนกันนะ
จะไม่ต้องคอยคอยคอยอยากหวังอยู่อย่างนี้ ช่วยบอกกันให้ชัดเพราะที่เธอทำฉันแสนดี เธอไม่ชัดเจนหรือว่าฉันมองไม่ชัดเอง
จริง